เอาแต่จริงๆแล้วเขาต้องมีอาช่องอาชีพไหมล่ะทำมาหากินปะล่ะ
ลำพังยกหน้าบื้นๆเนี่ยมันอาจจะไม่พอกิน
เออ
เพราะฉะนั้นสาวๆทำความรู้จักอีกมุมหนึ่งของผู้ชายคนนี้และอย่าเพิ่งดับไฟจนกว่าผมจะให้สัญญาณครับ
อ่ะ เชิญชมค่ะ
อีกหนึ่งอาชีพครับที่อยากแนะนำให้สาวๆได้รู้นะครับผมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านปลาครับ ไม่ใช่ปลาแซลมอนปลาญี่ปุ่นปลาดิบหรือว่าปลาอะไรนะครับแต่เป็นปลาไทยเนี่ยแหละครับปลานิลเนี่ยแหละครับผมผมเป็นพ่อค้าขายปลาครับอยู่ที่ตลาดเกาะคาจังหวัดลำปางครับผมเมนูปลาที่ขายนะครับก็จะมีปลานิลนึ่งปลานิลทอดปลานิลราดพริกและก็ปลานิลเผาเกลือครับผมส่วนมากร้านผมก็น่าจะเป็นปลานิลเผาเกลือครับขายดีที่สุดอยากให้ได้ลองไปชิมดูครับเริ่มขายตั้งแต่ตอนเที่ยงครับถึงประมาณหกโมงขายวันละประมาณร้อยกว่าโลครับผมก็ยืนอยู่ทุกวันครับถ้าไม่ได้มีงานไปแข่งที่ไหนหรือว่าไปเที่ยวที่ไหนก็อยู่ร้านทั้งวันครับผมวิธีการขายของเราก็เรียกลูกค้าเนี่ยแหละครับตะโกนไปเลยครับปลาครับปลาครับผมปี้ครับซื้อปลาก็ครับห้าสิบบาทครับผมปลานิ้นปลานึ่งปลาทอดปลาเผาครับผมตัวห้าสิบครับผมตัวใหญ่กะใหญ่เพ่เพ่เพ่ <laughs> มีสาวๆมาแอลมั่งไหมก็ไม่ค่อยมีครับนานๆจะมีมาคนหรือว่าสองคนนะครับผมก็ยิ้มยิ้มให้อย่างเดียวครับถ้ามีแฟนอยากให้มาช่วยขายของที่ร้านครับอยากให้มาช่วยขายปลาอะไรอย่างเงี้ยครับจะได้แบบอยู่ด้วยกันเราจะได้ไม่ต้องห่างกันไปไหนอะไรอย่างเงี้ยครับฝากถึงสาวๆที่ยังเปิดไฟไว้ตัวนะครับปลาก็ล้ำพ่อค้าก็ล้ำล้ำถ้าบัดเจือก็ลองเปิดไฟไว้นะครับ
เอาละโอ้โหนี่คืออาชีพของผู้ชายคนนี้เป็นพ่อค้าขายปลา
ครับผม
ขายปลาปลา
ใช่ครับ
เป็นหนุ่มเหนือเป็นหนุ่มเหนือ
นิล เออไหนลองพูดว่าปลาสิ
เวลา
ปลา
เฮ้ยไม่สิปลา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 เอ
ปลา
อเห็นไหมเนี่ยดี
โอเคครับ
เนี่ยดีเออ
มาเรื่องปูเรื่องปลากันบ้าง
ขายปลา
ขายปลาเวลาขายนี่ก็เมื่อกี้ใน วี ที อาร์ พูดคำเมืองเลยปลาครับปลาปี้ครับปี้มาปี้มากินปลา
ครับผม
แล้วชื่อร้านคือ
ร้านอุปลาเผาครับ
ชื่อใคร
ชื่อแม่ผมครับ
แม่ชื่ออุ
แม่อ๋อ
ครับ
อ๋อ
ลูกยายอุลูกยายอุ
<laughs>
รู้เรื่องเลย
สวัสดียายอุด้วยนะครับอ่ะลองมาดูลีลาการขายปลา
ฮัลโหล เออ
ครับผม
ในในเวอร์ชั่นพ่อค้าขายปลาหน่อยเมื่อกี้เห็นลีลาการขี่มอเตอร์ไซค์ละ
เออ เออ
อ่ะขอเมนูปลามาหน่อยมีไหมมีไหมมีไหม
อ๋อจัดแผงเลยเหรอ
เออมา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 อ่ะอ่ะนี่ปลาสดเลยปกติคุณจะเป็นปลานึ่งปลาทอดอะไรให้ขายปลาสดเลยนี่
เออเอาสิเอาสิ
ครับผม
ลูกค้ามาออหน้าร้านละอ่ะลองดู
ปลาครับพี่พี่สาวพี่สาวซื้อปลาไหมครับผม
ปะเออ นี่
ตัวห้าสิบบาทครับผมราคาไม่แพงครับ
เออ เออ
อันนี้เป็นเวอร์ชั่นขายปลาสด
อ่า
ครับผม
ลองขายแบบเป็นเมนูดูบ้างเขามีปลานึ่งปลาราดพริกนะ
อ่า
เราลองมาดูปลาเป็นที่เป็นเมนูแล้วอ่าขายเลยฮะเปิดเลยฮะ
เออ
โอเคครับ เปิดเลยฮะเปิดเลยฮะโอเค
ว้าย
โอเค
อะไรอ่ะ
ขายเลยฮะ
ไม่เอา
เอาทำไมอ่ะ
<laughs> เป็นปูเอ้า
ร้านไม่ขายเหรอปูอ่ะ
ปูขายไม่ได้ฮะลองขายปูฮะขายปู
น่ารักจะตาย
นี่ลองขายลองขายนี่
เอาทำไมอ่ะ
ไม่
ลองลองลองขายขายขายปูดูฮะ
ทำไมทำไม
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ฮะ
กลัว
กลัวปู
กลัวปู
ทำไมอ่ะเคยโดนหนีบเหรอ
ไม่เคยครับ
อ้าวแล้วกลัวตรงไหนอ่ะ
กลัวขามันครับ
แหลมแหลมเหรอ
ครับ
ผมได้ยินมาว่าคุณน่ะกลัวปูมาก คุณน่ะกลัวปูทำไมคุณมามาใกล้ๆมาใกล้ๆโอเค
ชอบตัวเล็กก็กลัวเหรอพวก
ว้า
ก็นี่ไงล่ะสมน้ำหน้า
ว้าวว้าวออกมาแล้วเว้ยโอ้ยอุ้ย
สมน้ำหน้าว่ะ เอาพูดจริงๆนะ
อะ
ฉันนึกว่าแกแสดง
แสดง เขียวเลย
เอาคนอย่างแกมันมีอะไรที่เชื่อถือได้บ้างบางทีก็ over acting ฉันก็นึกว่าเออทำเพื่อความบันเทิงของคุณผู้ชม
ทำไมทำไมเรากลัวปู
ไม่รู้ครับกลัวมาตั้งแต่เด็กเลยครับ
เออแล้วในกรณีเวลาคุณพาสาวไปกินอาหารทะเลหนึ่งในหน้าที่ของสุภาพบุรุษคือการแกะปู
เออ เอาได้ไหมถ้าปู
อ๋อถ้าถ้าปูเป็นอาหารไม่กลัวครับผม
ทำไงอ่ะ อ๋อ
ปูในส้มตำอะไรอย่างนี้ได้
ได้ครับผม
อ๋อแต่อย่ามาปูเป็น
ครับผม
ณตอนนี้เนี่ยคุณเห็นผู้ชายคนนี้ครบทุกด้านเท่าที่เรานำเสนอได้ละ
น่าเอ็นดูนะคือ
เป็นพ่อค้าปลาด้วยนะขายแต่เกลือกลัวปู
เออ และที่สำคัญบิดบึ้นบึ้นไม่กลัวแต่กลัวปูนะอย่าลืม
เออและสาวๆที่เหลือจะว่ายังไงล่ะครับชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟวะแต่ถ้าไม่ชอบดับไฟ
เออ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยเขายังชั่ว
ดับไปยี่สิบหกเหลือสี่คน
เขายังชั่ว เออไม่แบ็คเอาท์ค่ะคุณคะแสดง
โอเค
ครับผม
ความยินดีด้วยค่ะ
อ่ะเอาละเราจะไปดูแต่ละคนว่าเปิดไฟปิดไฟเพราะอะไรนะอ้างคุณดับไฟเลย
ตอนเมื่อกี้เนี้ยเวลาเขายืนตอนเมื่อกี้เมื่อกี้
เมื่อกี้ตอนไหนนะตอนเมื่อกี้นี้เหรอ ตอนเมื่อกี้นี้ ทำไมตอนเมื่อกี้นี้มาทำไมเหรอ
เมื่อกี้นี้เห็นเขายืนแบบอย่างเงี้ยคือเขายืนสาวอะยืนสาวมากอะ
อะไรตอนกลัวปูเหรอก็เขากลัว
เออ
อ๋อพอเห็นปูก็
ไม่
อู้ติดแล้ว
<laughs> เออนะเขาเขาสาวอะเขาสาวไปอะ
งี้ ทำไมให้ยังไงให้เตะโต๊ะให้ล้มเลยเหรอ มันแม่นงี้เลยเหรอ
เขาสาวกว่าหนูอะ
เขา กลัวเขาก็ขยงกลัวมันไต่มือ
ไม่ถ้าเกิดหนูเจอหนูก็แบบเฮ้ยอย่างนี้ไง
อ๋ออังเป็นคนยังไงเนี่ย เห็นเพราะว่าเจอของที่เกลียดมีเหลี่ยมสาวออกไอ้เจ๊เจ๊
เออไม่ได้ไม่อะไม่
ไม่ได้ถือว่าไม่แมนไม่ผ่าน เรื่องของแก อ่ะไปกันต่อปอเปี๊ยะคุณเปิดไฟ
อุ้ยหนึ่งเลยนะเขาชอบทำอะไรเสี่ยงๆสองคือเขาต้องต้องกล้าที่จะเสี่ยงมาเป็นแฟนหนู
อ่า อ่า
สามเลยเขาชอบปอปลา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 ใช่ไหมเขาก็ต้องชอบปอบเปียเรียด้วยเหมือนกัน
อ๋อ เอาซิเอาซิ
เออชอบก็ว่าปอบเปรีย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 เนี่ยเออ
อ่าโอเคหมวยนิ้งคุณเปิดไฟ
อือหือ เพราะว่าหนูชอบเพราะว่าอายุไม่ห่างกันเยอะอะไรอย่างงี้ประมาณนิดหน่อยนิดหน่อยก็ดูดีค่ะแล้วก็เป็นคนดิบทำงานทำมาหากินดูอายุแค่นี้เอง
อืม อืม อ่าหมวยนิ้งเนี่ยยี่สิบสองโอเคไล่เลี่ย
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ไกลไม่เป็นไรค่ะหนูมีตังค์หนูบินไปได้
เออจบนะเออรู้เรื่อง
เออเอาเอาเอาอ่ะช็อตนี้เอาเลยเอา
เอาเอาเออเออเอา
เออเออเข้ากล้อง สุดท้ายคุณปิดไฟ
บ่ได้มันบ่ได้เด้อ
อะไรล่ะ
ให้อย่างบ่ได้
กลัวปูหนีบ และหนูอะชอบหนีบเขาต้องกลัวหนูหนีบแน่เลย
อืม เร่คุณเปิดไฟ
ค่ะ เรื่องอายุนี่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเล
อ่า
เลชอบเรื่องที่เขาแบบมีเป้าหมายชีวิตที่เขาบอกเขาอยากไปอเมริกาที่บอกจะไปแข่ง
อืม อืม
แล้วก็เรื่องทำมาหากินด้วยก็ทุกอย่างโอเคหมดเลย
อืม ผู้ชายที่มีความมุ่งมั่นมีความขยันมีฝันชัดเจนคุณชอบ
ใช่ ชอบค่ะ
เอาละหนุ่มโสดมาถึงตรงนี้
อืม
สี่คนสุดท้ายอยู่กับคุณครับ
เอาสิ
ผมจะมามอบอำนาจความโสดให้กับคุณปิดไฟสองคน
อืม
เหลือสองคนสุดท้ายแล้วค่อยเคลียร์กันไปหนุ่มโสดครับผม
เชิญค่ะ
อ่ามามา มา
ครับผม
โอเค มาถึงตรงนี้ครับ สองสาวโสดผมจะแนะนำให้คุณรู้จักกัน เริ่มต้นจากโพเดียมแรกเร่อาชีพเธอคือเธอเป็นพิธีกร
อืม
และเธอเป็น single mom
อืม
นะครับ โอเคเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับ
อืม
ส่วนหมวยนิ้งนะครับ อาชีพของเธอเธอเป็นนักร้องอิสระ อิสระมากๆไม่ได้ร้องมาหลายปีแล้วนะครับ พิธีกรกับนักร้องอยู่ด้วยกันเอาละสองอาชีพแตกต่างกันล้วนบันเทิงทั้งคู่แหละ
เอาสิ ค่ะ
คำถามที่คุณเตรียมมาหนุ่มโสด
ครับผม
อ่ะพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
ผมอยากจะถามคุณเลแล้วก็คุณหมวยนิ้งนะครับถ้าวันหนึ่งไปขายของที่ตลาดกับผม คุณจะมีวิธีการเรียกลูกค้ายังไงครับผม
โอ้โห
นี่แสดงว่านอกจากแฟนนี่ต้องช่วยกันทำมาหากินด้วย
เอ้ยอันนี้สำคัญนะ
ใช่ครับผม
อุ้ยคุณคะพิธีกรเขาจะได้เปรียบหรือเปล่า เอ๊ะแต่ไม่แน่นักร้องก็อาจจะร้องเรียกแขกนะเออเอาสิ
เอ อเพราะฉะนั้นเรจะได้ตอบก่อนครับ
แวะก่อนนะคะ แวะชิมก่อนได้เลยนะคะ มีปลาสดๆแล้วก็พูดไปเลยค่ะ ปลาสดอร่อยมากๆ อร่อยมากๆเลยแวะชิมก่อนอะไรประมาณ
อร่อยจริงป่ะแม่ค้า
อร่อยเหมือนแม่ค้าเลยค่ะ
อ๋อ
โอ้ มีปลาอะไรบ้างคะ มีปลาอะไรบ้าง
มีปลานิลค่ะ
แล้วไงล่ะคะ
อ๋อ
มีแบบราดพริก มีแบบเอ่ออะไรบ้างนะตัวเอง
อ้าว
มีแบบราดพริกนึ่งเผาทอดครับ
เนี่ย
ร้านนั้นก็มีแม่ค้าร้านนั้นขายปลาเหมือนกันน่ะ
ร้านนี้เด็ดกว่าค่ะ เด็ดทุกอย่างค่ะ เพราะเป็นสูตรลับของแม่เขาของแม่อู
สูตรลับไหมไม่เก็บไว้กินเองอะแม่ค้า
อ้าวอ้าว
อยากแชร์ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยากแบ่งปัน
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ากวนขนาดนี้ไปตกปลาเองเลยนะคะ ค่ะ
อ่านี่เป็นลีลาการขายปลาของเรนะครับ
ครับผม
เราจะมาดูแผงแผงเจ๊หมวยนิ้งมั่ง
อ่าหมวยเน้ง
สองแผงนี่เขาขายแข่งกันอยู่ฮะที่ตลาดที่ลำปาง
เออ
อ่ะพร้อมแล้วเชิญเลยฮะ
เออ
ก็เรียกลูกค้าเลยคุณพี่คะ ปลาเราอร่อยมากมีเผาย่างอะไรนะราดพริกแม่อร่อยเอาถีบหน้าแม่ค้าได้เลย
โอ้
โอเคโอเค งั้นเอางี้ไหมคะบ้านผมไกลถีบไว้ก่อนถ้าอร่อยเดี๋ยวมาขอโทษทีหลังได้ไหม
ติดติดไว้ได้เพราะมั่นใจว่าอร่อยแน่นอน
อ๋อไม่อร่อยถีบหน้าเลย
ใช
แล้วร้านนั้นร้านนั้นเขาก็บอกเขาอร่อยเหมือนกันอ่ะ
่ ก็ลองเอามาชิมดูมาชิมด้วยกันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังด้วยถ้าไม่อร่อยเออ
ร้านนั้นเขาบอกว่าร้านเนี้ยปลาแบบเน่าเหมือนแม่ค้าเลยอ่ะ ร้านนั้นเขาบอก
เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าไม่ถ้าไม่อร่อยจริงไม่กล้าขายค่ะ
อ๋อนี่อาศัยความแป้นแลนอันนี้เน้นการันตี
เออ เออไม่ดีถีบหน้าเลยค่ะ
โอ้ โอ้โหถีบหน้าก่อนขอโทษทีหลังได้ไหมแม่ค้าเอาละคุณเห็นลีลาละ
ครับผม
สุดท้ายท้ายสุดคุณจะได้แฟนคนหนึ่งแล้วก็เธอก็จะไปอยู่ที่ร้านขายปลากับคุณนะชอบลีลาการขายของใครคุณปิดไฟอีกคนไพคนมาเจอเรา
อืม
เอานะ
โอเคครับ
ไปเลยหนุ่มโสด
เชิญค่ะ
ปิดไว้ได้ค่ะ
คิดดีเหรอ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
โอ้ยน่ารักเออดีใจด้วยกับเลยด้วย สวย โอ้ยนี่เธอถ้าใครไปยืนที่ร้านจริงๆไม่มีใครจะซื้อปลาทุกคนมาจีบแม่ค้าหมดอะเนี่ย
โอ้เอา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 แต่ก่อนไปนะได้ไหมครับแผงนึง
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่จีบไม่จีบ
ไม่เอานะ
ไม่จีบไม่จีบ
โอ้
ปิดร้านไปแล้วปิดร้านหนีเลย
<laughs> อ่ะไปเลยหนุ่มโสดสาวโสดไปเดทกัน
ยินดีด้วยค่ะ
แค่สบตาของฉันแล้วเราจะมือไปด้วยกัน หากใจว่ามันใช่ก็ไม่ต้องมีคำอธิบายจะเปิดใจเธอรู้ให้เธอมั่นใจว่า I love you ถึงเธอจะเป็นใคร ก็แค่เพียงเราเข้าใจกันเท่านั้นพอ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะโอ้โหไม่ต้องนั่งขนาดนั้นก็ได้ขึ้นมาก็ได้
<laughs> ครับผม
เออ
เป็นคนที่ไหนครับ
อยู่พี่อยู่นครปฐม
นครปฐม
แต่เราอยู่ลำปางใช่ไหมแล้วเรามารายการยังไงอะ
ใช่ครับผม ให้พ่อแม่มาส่งครับ
เอาเหรอเขามาด้วยปะ
มาด้วย
อ๋อก็เดี๋ยวออกไปได้เจอปะ
<laughs> เจอครับผม
อ๋อโอเคตอนนี้เราเรียนอยู่ปะ
โอเคครับ ก็ไม่ได้เรียนแล้วครับก็คือช่วงนั้นมันมีงานแข่งติดงานแข่งด้วย
ดอกไว้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วจะกลับไปเรียนปะ
ก็เดี๋ยวคิดดูก่อนขายของได้เงินดีกว่า
หรือว่า อ่าฮะอ่าฮะ
ครับผม
ไม่รู้จะคุยอะไรเลยทีนี้
ก็เป็นพิธีกรอยู่เหรอครับ
ค่ะก็เป็นเป็นพิธีกรเป็น เอ็ม ซี เป็นพริตตี้แล้วก็เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวด้วย
อ๋อ ขายก๋วยเตี๋ยวด้วย
เปิดเปิดไว้แล้วก็เหมือนให้พ่อดูแลแต่ว่าเป็นทุนตัวเองแล้วก็ให้พ่อดูแลแทนแต่คือไม่ได้ซีเรียสเรื่องอายุไงแบบว่าเห็นว่าเอ้ยชอบตรงที่ว่ามีความฝันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ๋อ ใช่ครับ
วันแล้วก็ทำมาหากินด้วย
อื ม
ถึงอายุก็ ว่ากันอีกทีหนึ่ง
น่ารักดียิ้มสวย
อ๋อขอบคุณค่ะ
ครับผม
ไปแล้ว
ไม่ได้บิดแล้วมอทรงมอไซค์อะ ที่ปลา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 
แหมลิ้นรัวเหลือเกินนะแม่
ชาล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 า
ไม่เป็นไรเขาก็ได้คู่กันไปเฮ้ย
พอลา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 
นี่ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็แหม
ลาลาลา
อะไรล่ะ
ยังไม่ทำผมใหม่อีกเหรอเนี่ย
<laughs> มาขนาดนี้แล้วแม่
ให้มันจบจบไปเลยเหรอ
มันแก้ยากมันแก้ยาก
เออ
ก็เดี๋ยวปีหน้าว่ากันใหม่
ปีหน้าเอาเถิกเป็นเบนจูเลยนะ
โอ้โห
อย่างนี้เลยครึ่งหัวเลย
ต่อเปียเลยนะนี่สาวโสดคนใหม่มาแล้ว
เออ เอาขอต้อนรับหนึ่ง
ไปกันต่อเลยดีกว่า
เอาสิ
บอกเลยว่าวันนี้เด็ดๆทั้งนั้น
เด็กอีกหรือเปล่าคนนี้
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันดูกันเอาเองหนุ่มโสดคนต่อไป
เชิญ